สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกับผม Bpeun TH นะครับสำหรับคลิปนี้จะมาอธิบายเกี่ยวกับเรื่องวิธีดูจ้อง mark จ้องแทงหรือจ้องหลอกสำหรับบอสที่ 3 สถานศักดิ์สิทธิ์นาริวแบบยากนะครับ ดูว่าดวงตาอามันเนี่ยมันจ้องแทงหรือว่าจ้อง mark แล้วจ้องหลอกเป็นยังไงมีหลอกด้วยนะบางทีคนพลาดนะครับ แล้วก็อยากให้ทราบด้วยว่า ถ้าคน mark โดนล็อกขาหรือตายนะครับ ยังไงก็ตามแต่ พวกเราโดนล็อกขาทั้งทีมอยู่แล้วนะแล้วถ้าเกิดว่าการขานวิธีจ้องมันพลาดนะครับก็คือไปขานว่าจ้องแท้ง แล้วแท้ง คิดว่าโดนจ้องจริงๆไปเข้าวงดำนะครับแต่ความจริงแล้วมันจ้อง mark ก็จะโดนล็อกขาก็ตายทั้งทีมเหมือนกันนะครับอันนี้คือความผิดพลาดได้ระหว่างการดู เดี๋ยวมาดูกันเลยนะผมมีทุกแบบให้ดูนะครับ
เดี๋ยวลุกขึ้นมาเข้าเฟสเลย
ครับสำหรับภาพนี้นะครับดูนะครับแว็บเดียวนะ นี่จ้องแท้งครับผม จ้องแท้งก็คน mark ก็เดินเข้าวงขาวนะครับ จากการตาม step เรียบร้อย ทุกคนก็ไปที่วงแสงนะครับให้แท้งไป
เลย
วงดำนะครับ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดทุกอย่างก็จะ run ไปได้ตาม step นะ ต่อมาคลิปที่2ครับ ไม่ใช่ดิรอบที่2ดูนะครับ จ้องแท้งครับ มาก็เข้าวงแสงครับ ดูดวงตาอามันฉายแสงไปที่ใครนะครับ ชั่ววินาทีแรกที่มันฉายแสงคือความจริงนะครับ เพราะว่าถ้ามันหลอกเนี่ยมันจะวินาทีแรกมันจะฉายของจริงแล้วหลังจากนั้นมันจะฉายไปที่ตัวหลอกหมดเลยนะครับเราจะเข้าใจผิดได้ง่าย
เข้าเฟส
รอบที่3ครับ นี่ฉายเข้า mark ครับ มาร์คก็รู้ตัวขาเรียบร้อยแล้วก็วิ่งเข้าวงแสงนะครับจากนั้นมาร์คก็ไปสีดำนะครับ
เข้าเลยอ้อ
นี่ถูกต้องนะครับเราก็ run ตาม step ได้ ต่อมาครับ จ้องหลอกครับนี่คือจ้องหลอก ดูนะครับแป๊บเดียวนะ นี่เห็นไหมแป๊บหนึ่งนะกอดูเอานะมันจ้อง mark แล้วก็ไปจ้องแทงครับณที่นี้เราจะขานว่าจ้อง mark นะครับ
เข้าได้เลยอ้อเข้าได้เลยเข้าได้เลยเข้าได้เลย
แล้วก็ให้มาร์ค เดินไปที่วงดำนะครับ ก็ run ได้ตาม step ถูกต้องนะครับ
ลุกขึ้นมาเข้าเฟส
ต่อมา จ้องหลอกมีให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ดูให้ดีนะครับ นี่ครับ จ้อง mark แล้วก็ไปจ้องแทงต่อนะครับ นี่คือจ้องหลอกครับ ในความจริงคือจ้องมาร์คครับผมมาร์คเดินเข้า
เข้าได้เลย
วงดำนะครับ รอแค่มีคนสตันได้4ช่องก็พอครับไม่ต้องรอนานเพราะว่าถ้ารอนานเดี๋ยวเราจะตายนะครับ
ฟอส
ก็จบแล้วนะครับประมาณนี้นะ น่าจะครอบคลุมเนื้อหาทั้งหมดแล้วล่ะครับขอบคุณมากครับที่ตามรับชมการพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ดาบที่หมดเขาเปิดโดม
โดมแล้ว
รูปกติ แรงมา